ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นอนบ่หลับมา3 มื้อแล้วให้ข้อยถามแหน่ มีใครค้าขายเหมือนกันไหมไม่จำเป็นต้องขายยาก็ได้นะรู้สึกว่ามันเงียบลงไหมคะแบบว่าเหมือนกับมองไปดูนอกร้านคนเดินไปเดินมามันก็น้อยลงอะแบบช่วงนี้มันเงียบลงไหมหรือว่าเป็นแต่ฉันคนเดียวแบบ ทั้งคนเดินผ่านหน้าร้านคนมาซื้อยาคนมาใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยมันก็ลดลงหมดเลยอะนี่ข้อยนอนบ่หลับมา3 มื้อแล้วมันเป็นคือกันอยู่บ่ ขอถาม
ร้านขายยานะครับก็ยังออกมาบอกเลยว่ามีใครรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันเงียบขายไม่ค่อยได้เลยตอนนี้ร้านขายยานี่เห็นไหม นะครับ <laughs> กระทบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะแม้แต่ร้านขายยา นะ ปกติร้านขายยานี่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะอยู่ได้ใช่ไหมเพราะคนจะต้องไปซื้อยาตลอด นะครับ แต่ทีนี้ร้านขายยายังเงียบนะคิดดูเอาแล้วกัน นะ แม้แต่ยาคนเราก็ ยังต้องประหยัดยังต้อง ไม่ซื้อกินนะตอนนี้ นะครับไม่ป่วยแล้วตอนนี้กูไม่ป่วยแล้วนะขออยู่แบบอดทนไปแล้วกันนะป่วยเดี๋ยวเสียเงิน ตอนนี้แอดมินก็เริ่ม อันนี้แล้วนะเริ่มป่วยๆแล้วนะแพ้อากาศแล้วนะตอนเนี้ย นะ มีน้ำมูกคัดจมูกแล้วตอนนี้ หายใจ ไม่ค่อยคล่องจมูกแล้วตอนเนี้ย นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอากาศฝุ่นมันเยอะหรืออะไรยังไง นะ แต่ทุกวันนี้ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม หมอก ไม่ใช่หมอกเลยฝุ่นเนี่ยฝุ่นเหมือนหมอกเลยเนี่ยทุกวันเลย ไอ้มันก็งงเอ๊ะก็มันก็ไม่มีใครเผาแล้วไม่ใช่เหรอมันหมดหน้าเผาอ้อยมันหมดหน้าเผาข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ นะ ช่วงนี้เขาเกี่ยวกันนะ แล้วฝุ่นมันมาจากไหน ใช่ไหมงงมากเลยฝุ่นมาจากไหนวะ นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปซื้อยานะเพราะว่า มันยังเป็นไม่มากนะ นะ ก็รอให้มันหายเองนะครับประหยัดตังค์ <laughs> นะประหยัดตังค์ เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่านะช่วงนี้รายได้ก็น้อยน้อย นะครับ เนี่ยกระทบไปหมดนะครับนะ ร้านค้ามันกระทบไปลูกโซ่ไปหมด พอชาวนาไม่ได้ตังค์นะมันก็กระทบลูกโซ่ไปหมดชาวนาก็ไม่มีตังค์ไปซื้อยา ยานี่ถือเป็นว่าปัจจัยสี่นะเสื้อผ้าอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม เนี่ยปัจจัยสี่นะ นะครับ แต่ขนาดปัจจัยสี่ยังเงียบนะตรงนี้เสื้อผ้าก็เงียบนะเสื้อผ้า เพราะคนไม่มีตังค์ซื้อ อาหารก็เงียบ นะครับมันก่อนก็ลงคลิปไปแม่ค้าขยุมผักต้มทิ้งเห็นไหมปัจจัยสี่ตอนนี้เงียบเลยปัจจัยสี่ นะ อยู่ไม่ได้แล้วปัจจัยสี่ นะครับบางคนบอกว่าก็ซื้อออนไลน์ <laughs> นะมึงจะไปซื้อยาออนไลน์ไงมึงต้องไปพบเภสัชกรก็ถึงจะจ่ายยาให้มึงจะซื้อออนไลน์ยังไง ใช่ไหม ไอ้พวกแสดงนะฮะอย่าแบกเยอะนะครับเนี่ยคือความเป็นจริงนะ หัดแหกตาดูซะบ้าง
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ